สวัสดีครับ สวัสดีครับ สมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ฮานอยปกตินะครับ ฮานอยปกติเนี่ยจะออกทุกๆวันเวลา สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ น.นะครับ ก็คือหกโมงเย็นอ่าหกโมงเย็นจะมีทุกๆวันเลยนะ ฮานอยก็คือหวยเวียดนามนะครับ เวียดนามนะเวียดนาม เวียดนามนะครับ ก็ จะช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมทุกวันทุกวันนะครับลุ้นลมเพื่อความบันเทิงนะครับ ใครจะเอาไปลงทุนหรือเอาไปใช้อย่างอื่นก็ได้ไม่ผิดกติกานะครับ แต่ขอให้เฮงๆนะขอให้เฮงๆขอให้เด้งๆนะครับขอให้โชคดี ขอบพระคุณสมาชิกเก่าทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมทุกคลิปทุกคลิปเลยขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีปอตุงปอตุงเฮงๆเฮงๆนะ สุขภาพแข็งแรงเป็นหลัก จะได้มีกำลังเป็น ผู้นำทางด้าน ธุรกิจคือหาเงินเข้าบ้านว่างั้นแต่พูดง่ายๆ หาเงินหาทองเข้าบ้านเป็นเสาหลักว่างั้นแต่พูดง่ายๆอันนี้เป็นเป็นเป็นไม่ใช่เป็นงานหลักนะอันนี้นะ ไม่ใช่ใช้เป็นงานหลักนะครับเป็นงานอดิเรกเป็นงานรายได้เสริมนะครับอย่าทำเป็นงานหลักนะเพราะว่ามันคาดหวังไม่ได้หรอกการลงทุนประเภทแบบนี้นะก็ให้ระมัดระวังนะครับ แนวทางของ vip tammada ก็จะมาวางเลขเด่นสาม สี่ ห้าเน้นที่สี่กับห้า ฟันธงสี่นะครับฟันธงเลขสี่นะ ขอขอบพระคุณนะครับเอาไปเทียบกับสำนักอื่นดูนะเน้นบนกันล่างนะครับสี่กับห้าลูดเลยก็ได้วิ่งก็ได้ประมาณนี้ ถ้าเกิดไปชนกับท่านใดก็จัดเน้นๆเลยถ้าเกิดไปชนกับท่านใดถ้าชอบก็ถ้าชอบนี่ไม่ค่อยจะมาเท่าไหร่นะ เลขนี้ชอบเลขนี้ชอบไม่ค่อยจะมาเพราะว่า อืม เวลาซื้อจริงๆมันไม่มาเลขที่ชอบอ่ะมันจะมาเลขที่ตัวรองตัวอะไรนั่นตัวที่เราไม่เอานั่นประมาณนี้ อืมประมาณนี้ จดไปนะครับสามสี่ห้า เน้นที่สี่กับห้านะครับอืม จดไปจดไป ฟันธงที่สี่ก็สี่เจ็ดสี่ เจ็ดสี่สี่แปดแปดสี่สี่เก้าเก้าสี่สี่ศูนย์ศูนย์สี่สี่หนึ่งหนึ่งสี่ สี่สามสามสี่สี่ห้าห้าสี่ด้วยนะกันมันกินตับกันเองนะแล้วก็สี่สี่ด้วย ฮานอยจะมีเลขเบิ้ลทุกวันทุกวันเลยสี่นอยเนี่ยจะมีเบิ้ลวันละนอยสองนอยประมาณนี้ อืมให้ระมัดระวังอ่า ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมทุกคลิปทุกคลิปเลยก็ขอให้ทุกท่านเฮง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 นะ กดติดตามนะครับกดติดตามแล้วจะมาลงให้ชมวันละสี่คลิปนะครับฮานอยนะฮานอยเฉพาะกิจฮานอยพิเศษฮานอยปกติฮานอย vip นะครับวันละสี่คลิปกดติดตามไว้เลยนะครับก็ขอให้โชคดีเฮงๆครับสวัสดีครับ